สวัสดีค่ะ กำลังจะไปฉีดวัคซีนค่ะ ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ ลูกชายคนเล็กตื่นเช้าหน่อย ขับรถไปส่งพ่อกับแม่ค่ะ ทางโรงพยาบาลนัด สิบจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ การเตรียมตัวนะคะ จะต้องพักผ่อนให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็ดื่มน้ำให้มากๆนะคะ ก่อนฉีดสองวันควรงดกาแฟนะคะ หลังฉีดก็ควรงดสักสองวันค่ะ งดกาแฟนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ ขึ้นทางด่วนค่ะ ที่สำคัญที่สุดก็ต้องพักผ่อนให้เต็มที่นะคะ แล้วก็ดื่มน้ำให้มากๆมากกว่าปกตินะคะ ขึ้นทางด่วนค่ะ มุ่งหน้าไปโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ ลงทะเบียนกับหมอพร้อมนะคะ หมอพร้อมนัด สิบจุดศูนย์ศูนย์ น ค่ะ ฟังข่าวจากโทรทัศน์นะคะ ก็จะบอกว่ามีเลื่อนมั่งอะไรบ้าง ก็เลยต้องโทรเช็คบ่อยๆค่ะ โทรไปทีไรก็บอกว่ามาตามวันนัดได้เลยค่ะ พอฟังข่าวมีการเลื่อนก็โทรไปอีก ทางโรงพยาบาลก็ยังบอกว่ามาตามนัดได้เลยค่ะ มาตามปกตินะคะ
พยางค์พิธีกรสองพยางค์ผู้หญิง
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะมีงานก็ต้องทำค่ะตอนนี้
ที่เขาบอกว่าเธอแย่จนเจ็บจมูกแล้วไม่อยากทำใช่เธอหรือเปล่า
เจ็บแค่ไหนก็ต้องทำค่ะ
นี่ใกล้จะถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ ปกตินั้นจะไปรถเมล์ค่ะ เพราะว่าเป็นวันธรรมดา วันนี้มันเป็นวันเสาร์ลูกเลยมีเวลาไปส่งนะคะ เคยทำคลิปที่ไปโดยรถเมล์แล้วครั้งหนึ่ง จำได้ไหมคะ สะพานลอย สะพานลอยหน้าโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ ขึ้นสะพานลอย แล้วก็ข้ามไป โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ ไปโรงพยาบาลทีไรความดันสูงทุกที ต้องนั่งพัก แล้วก็วัดใหม่ บางทีวัดถึงสามครั้งเลยค่ะ คุณพยาบาลก็แปลกใจ ว่าทำไมความดันสูงจัง พอนั่งพักวัดใหม่ ก็ปกติค่ะ ก็เลยบอกคุณพยาบาลทุกครั้งที่ไปวัดความดัน บอกว่าป้ามาโรงพยาบาลทีไรมันจะความดันสูงทุกทีทุกครั้งเลย บอกว่าอย่างนั้นค่ะ ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ก็คิดว่าคงเป็นเพราะเพราะว่าปีนสะพานลอยเนี่ยแหละค่ะ นี่ค่ะ สะพานลอยนะคะ ที่จะถึงเนี่ย นี่ค่ะ สะพานลอยตะ หน้าโรงพยาบาลนะคะ ป้ายรถเมล์ ป้ายรถเมล์อยู่ตรงนี้เลยค่ะ คุณคุณพยาบาลก็ถามว่า คุณป้าตื่นเต้นหรือเปล่าคะที่มาหาคุณหมอ ก็เลยบอกว่าก็คงอย่างนั้นแหละค่ะ
รายละเอียดเนื่องจากศาลพิพากษาไปแล้ว
เขาว่าอะไรนะเมื่อกี้
ซึ่งตนเองเนี่ยนะก็ได้รับข้อมูลนะคะแล้วก็ไม่ได้รับค่าจ้างใดๆนะ
อ่าก็จอดตรงนี้ครับ
เพราะว่าเว็บไซต์ดังกล่าวเนี่ยปิดหนีไปก่อนคุณผู้ชมค่ะตามรายงานข่าวเนาะที่ผ่านมาบัญชีธนาคารของตัวเองเนี่ยเปิดเพื่อ
อาคารวิจัย
ขายของเครื่องรางวัตถุมงคลเป็นหลักเท่านั้น
อาคารวิจัย
เนี่ยมั้งเนี่ย
ซึ่งมีรายได้เข้ามาเจ็ดถึงแปด
เนี่ยคนเยอะๆเนี่ย
หลักแต่ก็เสียภาษีตามกฎหมาย
ดูสิ ใช่ นางขายปีเส้นที่ปุ๊กโกะบอกไงนางขายอะไรหลายอย่างเนาะ
อืม ใช่ นางขายธูปขายปีเสียขายของขลังของมงคล
นางได้เงินเยอะ
ได้เงิน
แล้ว
พ่อแม่ลงไป
เยอะ
คนก็ซื้อกันจริง
ลงก่อนนะ
คนซื้อ
ๆ
นี่
จริง
เอมมี่เชื่อไหมว่าคนซื้อของ
ไงใช่ใช่นี่แหละ
ๆราคาสองร้อยเก้าสิบเก้า
มากกว่าซื้อ
อะไรอย่างเงี้ยแม่
เออคุณว่าถังเช่าอ่ะถังเช่า
นะ ชั่วโมงละสามร้อยคนครับ ชั่วโมงละสามร้อยคนนะ นะครับ ไม่ครับนี่เป็นรอบแปดโมงเช้าแปดแปดแล้วเดี๋ยวผมมาว่าใครรอบแปดโมงลุกขึ้นผมก็จะอย่างนี้ครับ คนที่นั่งเก้าโมงไม่ต้องลุกนะ งั้นท่านที่นั่งเก้าโมงท่านไปทานข้าวทานอะไรก่อนก็ได้ นะครับตอนนี้รอบแปดโมงก็มานั่งที่นะครับ อ่านวดท้ายอยู่นู่นแล้วครับท้ายแถวอยู่ครับ มาสิบโมงครับอ่ารอบเก้าโมงเก้าเก้าสิบก็สิบสิบเอ็ดก็สิบ มันง่ายสบายรอบที่สบายที่สุดไม่มีคนไข้เออไม่มีผู้มารับเลยครับสิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมง โล่งหมดเลยครับ ทุกวันจะมาอย่างนี้แล้วฮะ สองชั่วโมงได้แปดถึงสิบประมาณห้าร้อยหกร้อยคน นะครับอ่า นะครับเราจะดูตามหมอพร้อมนะครับ ไปทานข้าวก่อนนะครับใครที่มาเก้าโมงไม่ใช่สิบสิบเอ็ด ผมจะอ่า ไม่ต้องเลยครับแปดโมงลุก อ่า เก้าโมงอยากให้ถูกต้องครับ อ่าผมจะเรียกตามเวลาครับ ถูกต้องครับเพราะ อาผมเพราะข้างบนก็แปดนะฮะ อ่านู่นนะท้ายเดี๋ยวนู่นเดี๋ยว
ใครที่นัดหมอพร้อมไว้นะคะ เข้าไปเยี่ยมหมอพร้อมบ่อยๆนะคะ ไม่งั้นหมอพร้อมหนีไม่รู้ด้วยนะคะ อยากเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งนะคะ คือที่โรงพยาบาลรามาจะมีที่จอดรถ ในวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ วันธรรมดาจะ จอดได้ประมาณเวลาห้าโมงเย็นถึงตีหนึ่งค่ะ มีสองอาคารนะคะ อาคารจอดรถ วันธรรมดาน่าจะขอเดาว่าเป็น ที่จอดรถของคุณหมอ คุณพยาบาล แล้วก็เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลค่ะ นั่งพักรอดูอาการ สามสิบ นาทีค่ะ ไปทำอะไรคะ ไปทำอะไรมา ฮะ ห้องน้ำ ฮะ ห้องน้ำ อ๋อ นึกว่าไปรอรับยา ตกใจนึกว่าไปรอรับยา นึกว่าเกิดปวด นึกว่าเกิดปวดเหียนอาเจียน เห็นไปเข้าแถวอ่ะ คุณพยาบาลมือเบามากค่ะ พูดเพราะด้วยนะคะ ใจดีค่ะ ไม่เจ็บเลยค่ะ วัคซีนที่ฉีดนะคะ คือเขาบอกว่า AstraZeneca หรือที่คนไทยบอกว่า AstraZeneca นะคะ มีเอกสารให้เซ็นยินยอมด้วยนะคะ ว่าเรายินยอมให้ฉีดไหมนะคะ เซ็นยินยอมค่ะ ทุกคนที่ไปมันก็ต้องยินยอมหมดแหละนะคะ แต่ว่า เจ้าหน้าที่ก็จะถามนะคะ ว่ามีโรคไหม มีโรคหัวใจไหม แพ้ยาไหม ก็หลายข้อเหมือนกันนะคะ เอาฉีดเสร็จแล้วก็นั่งพักดูอาการ สามสิบ นาทีนะคะ
ไปทำอะไรคะ ไปทำอะไรมา ฮะ ห้องน้ำ ฮะ ห้องน้ำ อ๋อนึกว่าไปรอรับยา ตกใจนึกว่าไปรอรับยา นึกว่าเกิดปวด
ครบสามสิบนาทีแล้วนะคะ
นึกว่าเกิดปวด เหียนอาเจียน
ไม่มีอาการ
เห็นไปเข้าแถวอ่ะ
ข้างเคียง ไปรับไปพัก ฉีดเข็มที่สองนะคะ ซึ่งจะฉีดในเดือนกันยายน ถึงบ้านรับประทานอาหารเสร็จนอนหลับพักผ่อน ได้ยินเสียงปลุก ลูกชายคนโตเล่นโดรน ทำงานหนัก เครียด ก็เลยระบายโดยการเล่นโดรนนะคะ การฉีดวัคซีนไม่ได้กลัวไม่ได้ น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ ไม่มีอาการข้างเคียงเลยค่ะ ขอให้เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แถมด้วยลูกชายเล่นโดรนค่ะ
ก็นี่ไง ถ่ายอย่างนี้เหรอ ถ่ายคลิปหรือเปล่า
ถ่ายคลิปอะดิ
ก็นี่เอาเอาถ่ายแล้วอ่ะ เอาขึ้นสูงสูง พอละ ฮะ
พอแล้วไม่แม่ถ่าย เนี่ยแม่ถ่ายถ่ายนี่เลยแล้วพอบินขึ้นแม่ก็ถ่ายไปอ่ะ
เมื่อกี้มันแดดไง มันก็จะมองไม่ค่อยเห็นเอาเอสขึ้นทีนี้ ขึ้นสูงสูง กวาดลงด้วย
ไปไป
อ่า
ไป
อ่า ลงกวาดลงกวาด โอเค
ขอบคุณครับ